สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานาไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนเลขสี่เป็นดาวเจ้าเรือน สีเขียวเป็นสีประจำราศีเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักประจำเดือนเมษายนของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องการงานค่ะ การงานค่ะช่วงนี้นะคะ เอ่อ การงานที่โดดเด่นนะจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับโรงศพนะคะ เกี่ยวกับเอ่องานทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ ให้การในการส่งนะคะ ที่จะเอ่อร่วมเกี่ยวกับเรื่องงานศพ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานประกันนะคะ เป็นมูลนิธินะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ ความหมายหมายถึงความโดดเด่นก็คือเหมือนกับว่ามีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอ่อกล่าวถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ให้ใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนนะจ๊ะค่ะ เอ่อส่วนคนที่มองหางานหรือว่าสมัครงานไว้ช่วงนี้นะคะ ก็คือให้ทิ้งใบสมัครไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้การงานของคุณยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้รับการติดต่อนะคะ อืม ถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็คือลอง ลอง ลองหาเหมือนกับว่าความสามารถพิเศษของตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องเหมือนกับว่า เอ่อ ไปสมัครที่ไหนอะค่ะนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เราชอบแบบไหนอะไรเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารเนี่ยค่ะนะคะ ยังไงลองดูเนาะ อาหารการกินหรือว่าเหมือนกับว่า เอ่อ เป็นการอาสาช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จิตอาสาอย่างเงี้ยนะคะจ้ะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นิ่งๆทรงๆนะคะ ชาวราศีมิถุน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกินจะใช้จะจ่ายอะไรนะคะ ให้พินิจพิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษนะ อย่างที่บอกว่าพอการงานของเราไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่อะค่ะ มันไม่ได้เอื้อซึ่งกันและกันนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะ ถ้ายังไงเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพชำระหนี้สงฆ์ถวายพระไตรนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เพราะว่าการงานการเงินของคุณช่วงนี้เหมือนกับทรงๆอะค่ะ ยังไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อืม เอ่อ ช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าคุณจะต้องเหมือนกับ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มีเกณฑ์ถึงขั้นผ่าตัดค่ะ ชาวราศีมิถุน เพราะฉะนั้นถ้ายังไงนะคะ เป็นการแก้เคล็ดอย่างที่บอกว่าไปทำบุญโลงศพชำระหนี้สงฆ์หรือว่าถวายผ้าไตรนะคะ ช่วงนี้นะ หรือว่าถ้ายังไงไปบริจาคเลือดนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนปา เอ่อ เปลี่ยนแปลงโอนถ่าย เอ่อ เลือดที่ ที่ ที่ดีเข้ามา เลือดที่เสียก็คือขอให้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ อะไรดีจะได้เข้ามาเร็วๆขึ้นนะคะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ ทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ คนที่มีคู่นะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจานะคะ ส่วนคนที่มีคู่ก็อย่างที่บอกนะคะ พับโปรเจกต์ไปก่อนนะคะ ขึ้นมาพระราหูก็คือเหมือนมีอะไรยังไม่ค่อยคงที่คงเส้นคงวานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่เหมือนกับว่าศึกษาดูใจกันก็ลองศึกษาดูใจกันต่อไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจอะไรนะจ๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวม ของชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ มีอะไรโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณ เอ่อ ได้มีโอกาสไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้หมั่นทำบุญนะคะ อุทิศกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเราเองนะคะ คู่กรรมคู่เวรของเราอย่างเงี้ยนะคะจ้ะ อ่า ท่านอยากบอกอะไรกับเราช่วงนี้อย่างที่บอกอะค่ะ ขึ้นมาเนี่ย เดอะมูน คือสิ่งที่คุณคิดหวังยังไม่ได้ เออ อย่างที่คุณตั้งหรือว่าเป้าหมายหรือว่าโปรเจกต์ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะ ให้ชะลอการลงทุนไปก่อนนะคะ หรือว่าคุณจะเซ็นสัญญาอะไรกับใครนะคะ ก็คือให้ผ่านไปก่อนนะสัก สิบห้า วันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงต้นเดือนเนี่ยเหมือน เอ่อ ดวงดาวในตัวคุณเองเนี่ยเลขสี่เนี่ยอาจจะเดิน เอ่อ ไม่เหมือนกับว่าไม่ เอ่อ อาจจะเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็อยู่ในราศีณตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นนิดเป็นปะอะค่ะ ไม่ค่อยมีกำลังดาวพุธของตัวคุณเองอะค่ะนะคะ ถ้ายังไงแล้วนะ ให้หมั่นทำบุญในช่วงนี้นะคะจ้ะ อ่า ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเอง อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อืม ท่านบอกว่าบางสิ่งบางอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะ ชาวราศีมิถุนก็คือท่านบอกว่าให้ <laughs> บางทีต้องใช้คำว่าปล่อยวางอะค่ะ คือบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจเราเร่ง เราเร่งที่จะทำ เราเร่งที่จะสร้าง เร่งที่จะลงทุน เหมือนกับว่าแทนที่เราจะลงทุนแล้วได้กำไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณ เอ่อ โอเค อยากให้คุณพักผ่อนมากกว่านะคะ ถ้ามี ถ้ามีโอกาสได้ไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะคะ ใช้ธรรมชาติบำบัดนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือให้หมั่นทำบุญนะคะ ช่วงนี้นะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีมิถุน แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีเมถุน มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ